โอ้อันนั้นเบ้อเร่อเลย เต็มกระถางเลยเนี่ย อันนี้ใหญ่มาก แพงโอกาสเนาะ เบ้อเร่อเลย นี่นะ กว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ เนาะ จะได้ขนาดนี้กี่ปีเนี่ย
ประมาณสิบห้าปี
ป๊าด โอ้ถ้าขายแพงก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะ
ไม่ใช่แปลกเพราะเหมือนซื้อเวลาแหละ
โอ้มันนานอ่ะ
มันเลี้ยงนานมามากเลยแหละ
โอ้โห ถ้าใครอยากให้ได้สวยงามๆก็ซื้อยกไปเลย
ใช่
ไม่ต้องไปนั่งลุ้นนั่งเลี้ยง
รอดอยู่แล้วแหละมันใหญ่ขนาดนี้
เออ โอ้ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ลูก
ตัวนี้สี่พันห้า
สมราคาเลยถ้ามันนานปีขนาดนั้นน่ะ เออ โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยเนี่ย ใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ย สวยงามมากสวยงามมาก เราซื้อต้นเล็กไปเลี้ยงเนาะ อืม โอ้อันนี้ใหญ่มากเลยเนี่ย ยังจะใหญ่ไปอีกนะเนี่ย อืมอันนี้สวย สนใจนะ บอกนะ อยู่บางใหญ่อยู่บางใหญ่ บ้านสวยๆนะไปตั้งเลย เนี่ยเอาไปตั้งเลย ปล่อยให้มันโตไม่ต้องรดน้ำอาทิตย์หนึ่งมันก็ไม่ตาย สวนสวนสวน สวน ตะบองเพชรสวยมากสวนชื่ออะไรก็ไม่รู้สวนเนี่ย